ขวัญว่า EP เนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักแล้วก็ต้องรู้เอาไว้อะเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่นิยมแล้วก็คนใช้มากที่สุดและเห็นผลเยอะที่สุดสำหรับในเรื่องของการลดน้ำหนักนั่นก็คือการทำ IF นั่นเองค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขวัญนะคะ วันนี้เรากลับมาพูดคุยในเรื่องของการลดน้ำหนักอีกแล้วค่ะ แต่ใน EP นี้ที่เราจะต้องมาพูดให้มันแบบชัดเจนแล้วอยากให้ทุกคนฟังอ่ะ เพราะว่ามันเป็นการโปรแกรมลดน้ำหนักที่มันได้ผลเยอะที่สุดแล้วก็นิยมมากที่สุดในบ้านเราเลยก็ว่าได้ แล้วขวัญก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ผลกับการทำโปรแกรมนี้นั่นก็คือการทำ IF นั่นเองค่ะ การทำ IF ก็คือการทำ intermittent fasting ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นกันอยู่แล้ว พอเราพูดถึงการทำ IF อ่ะ หลายๆคนก็จะแบบว่าเฮ้ยพี่มันก็มีหลายเวลานะ หนูต้องกินตอนไหน หนูต้องอดยังไง หนูต้องให้อาหารตัวเองตอนไหน ง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือการทำเริ่มอาจจะเริ่มจาก 12 12 ไปก่อน ใครที่แบบว่าอ่ะใจเราเริ่มได้แล้วอาจจะลดลงมาเป็นอ่ะ16 เท่ากับ8กินแค่8หรือก็ลดลงมาอีกอ่ะ อด 18 กิน 6อด 20 กิน 4 อด 23 กิน 1 คือมันมีเยอะมากๆ มันแล้วแต่ว่าเราจะจับใช้ในช่วงเวลาไหนมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้ที่ขวัญจะมาพูดในเรื่องของ IF นี่ก็คืออยากจะมาอธิบายให้ฟังเพราะว่ามีคนถามขวัญเยอะมากเลย ตอนอดเนี่ยพี่ทำอะไร พี่กินอะไรบ้าง พี่อยู่ได้ยังไง แล้วก็ทำ IF เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องคุมอาหารไปด้วยไหมออกกำลังกายได้หรือเปล่าอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันในวันนี้เลยค่ะ มาในเรื่องของอาหารการกินในแต่ละวันของขวัญบ้างค่ะ ตอนนี้นะที่ขวัญทำอยู่ขวัญจะทำสลับกันระหว่าง 20/4 กับ 16/8 เอ้ย 18/6 <laughs> ก็คือบางวันก็กิน 4 บางวันก็กิน 6 แล้วแต่ว่าชีวิตในวันนั้นจะทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะขวัญจะเริ่มทานประมาณ 8 โมง เพราะว่าขวัญต้องไปออกกำลังกายตอนเช้า มื้อแรกที่ขวัญทานเลยก็จะเป็นขนม เพราะขวัญเป็นคนชอบกินขนมใช่ไหมอย่างที่บอก แต่ก่อนที่จะกินขนมขวัญก็จะกินตัว coconut cider เป็นขวดที่เคยเห็นนั่นแหละ ถ้าติดตามอยู่แล้วก็จะรู้ว่าขวัญทานเนาะ แล้วก็จะทานขนม ขนมเสร็จแล้วก็ไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มากินข้าวที่เป็นมื้อหนักมื้อหนึ่งคือขวัญเป็นคนกินเยอะนะต้องบอกว่ากินเยอะไม่เคยกินน้อยแล้วไม่เคยอด เพราะการอดมันทำให้การลดน้ำหนักไม่ประสบความสำเร็จ พอกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเท่ากับว่าหลังเที่ยงเป็นต้นไปผมก็จะไม่ได้ทานอะไรเลย นอกจากน้ำเปล่าหรือว่าตัว coconut cider ตัว coconut cider สามารถทานตอนทำ IF ได้นะคะ ตัวแคลอรี่มันแบบแทบจะไม่มีเลยก็คือสามารถทานได้ แต่ถ้าใครที่ลองทำ IF แล้วฉันทำขนาดฉันทำ8ฉันทำ12 กินอยู่ 12 อด 12 กิน 8 อด 16 อยู่ ก็ยังไม่รอดก็ยังมีความหิวโหยตอนเย็นอยู่ ขวัญมีตัวช่วยที่เขาเรียกได้ว่ามันเป็นการปรับดัดนิสัยของเราให้เราอะฝึกกระเพาะให้ทำงานได้สั้นลงให้เล็กลงกระเพาะหุบลง ไม่หิวระหว่างวัน ตัวช่วยที่เราจะเอามาใช้เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่า 1 ปลอดภัยหรือเปล่า 2 เขาช่วยในเรื่องอะไรบ้าง 3 ต้องไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก อย่างตัวนี้นะคะ
ยูริ โซเอส
แน่ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ขวัญก็เพิ่งรู้จักกับเขาได้สักพักนึงนี่แหละ แล้วขวัญก็รู้สึกว่าเขาน่าสนใจดีขวัญก็เลยเอามาศึกษาดูก็ได้ความมาว่าเขาเป็นนวัตกรรมนะคะของประเทศเกาหลี ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วว่าไอดอลเกาหลีแต่ละคนน่ะเขาก็จะมีหุ่นที่ดีแล้วก็ประเทศเกาหลีถ้าเราไปจริงๆอ่ะจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรของเขาพวกนี้มันถูกต้องแล้วก็วางขายอย่างแบบปลอดภัยเขาไม่ใช่ยาลดน้ำหนักอย่างแน่นอน ตัวนี้นะคะเขาจะมาเป็นรูปแบบซองแบบนี้เขาแนะนำว่าให้กิน 15-20 นาทีก่อนมื้ออาหารวันละ 2 เม็ดได้คือวันไหนที่เรามีโปรแกรมว่าเฮ้ยเราจะไปกินข้าวกับเพื่อนจะกินมื้อหนักมากๆแต่ก็กลัวว่าการกินมื้อหนักของเราพออิ่มตรงนั้นแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงจะหิวอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถทานตัวเนี้ยก่อนที่จะทานมื้ออาหารมื้อนั้นๆได้เพราะเขาจะช่วยลดความอยากอาหารไม่กินจุกกินจิกระหว่างวันทำความเข้าใจก่อนนะว่าเขาไม่ใช่ยาลดน้ำหนักเป็นอาหารเสริม เพราะว่าเราหยุดทานตัวนี้น้ำหนักเราไม่ได้เด้งกลับมาเป็นโยโย่เนาะว่าเขาไม่มีส่วนผสมอะไรที่มันเป็นยาลดน้ำหนักหรือว่าไปกดประสาททำให้ใจเต้นเวียนหัวหรืออะไรยังไงเลยตัวช่วยมันมีหลายอย่างมากๆทุกคนค่ะแต่สิ่งอื่นใดเลยคือให้เรามองข้ามยาลดน้ำหนักไปเลยห้ามไปหยิบคิดมาทานเด็ดขาดเพราะถ้ากินเข้าไปมันพังแล้วมันโยโย่เอฟเฟกต์มันแบบน่ากลัวมากแต่ตัวนี้เขาไม่ใช่ยาลดน้ำหนักเขาไม่กดประสาทแล้วแน่นอนเพราะใน1เม็ดของเขานะคะจะมีส่วนผสมนวัตกรรม3อย่างที่ชื่อว่า L2H ค่ะเป็นนวัตกรรมที่มีสิทธิบัตรและได้รับรางวัลระดับโลกเลยเขาจะมีชื่อว่าตัวนี้ DNF10 หรือยีสต์ไฮโดรไลเซตค่ะซึ่งเขาเนี่ยจะเข้าไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนความอยากแล้วก็ความอิ่มในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยทานได้น้อยลงหิวน้อยลงไม่อยากกินจุกกินจิกทำให้เราทำ IF ได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วก็มีสติในการเลือกทานอาหารไม่ได้กินทุกอย่างที่มันขวางหน้าหมดเลยนึกออกปะคือมันก็ถือว่าเป็นตัวช่วยดีๆตัวหนึ่งอ่ะเขาจะมาในรูปแบบซองแบบนี้ค่ะ ซองสีม่วงแบบนี้เห็นไหมห่อมาอย่างดีเลย1ซองของเขาเนี่ยก็จะ บรรจุมา1แผงแบบนี้ ในทุกซองเนี่ยจะมีกันชื้นหมดนะไม่ต้องกังวลเลยเห็นไหมด้านหลังเขายังมีแบบภาษาเกาหลีอยู่เลยอ่ะคือเป็นนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีจริงๆเม็ดสีม่วงแบบนี้นะคะคือจริงๆแล้วอ่ะทางแบรนด์เขาก็แนะนำนะว่าให้เรากิน 2-3 เดือนติดต่อกันมันจะทำให้กระเพาะของเราอ่ะหดตัวลงแล้วก็กินอาหารได้มีสติมากขึ้นแล้วก็เป็นการฝึกนิสัยของเราให้เราไม่หิวจุกจิกระหว่างวันแล้วก็ทำให้เราอ่ะทำ IF ต่อๆไปได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่หลุดมากที่สุดหลังจากนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถหยุดทานไม่โยโย่อย่างแน่นอนแล้วก็จะกลับมาทานอีกเมื่อไหร่ก็ได้ที่เรารู้สึกว่าฉันกลับไปเป็นนิสัยเดิมอีกแล้วคือการกินเยอะอีกแล้วก็เอาตัวเนี้ยกลับมากินช่วยให้มันแบบ ให้กระเพาะของเรามันหดตัวอีกแล้วก็ลดน้ำหนักได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นไม่ดื้อยาอย่างแน่นอนสามารถกินซ้ำได้นะคะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆที่เป็นทางเลือกสำหรับคนที่โอเคฉันพยายามมามากและฉันก็ยังหิวจุกจิกระหว่างวันอยู่ ฉันแบบว่าอยากที่จะลดน้ำหนักแล้วแต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีเพราะว่าความหิวในท้องของเรามันทำงานมากเกินกว่าใจของเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีๆไปช่วยดูนะแต่สิ่งสำคัญเลยยาลดน้ำหนักห้ามเด็ดขาดแต่วิตามินอาหารเสริมที่สามารถช่วยได้เนี่ยคือก็ลองไปหามาทานกันดูเลือกสิ่งที่ปลอดภัยได้รับรางวัลการันตีจากอย.ได้รับการยอมรับและนำเข้าอย่างถูกต้องมากันที่การตอบคำถามกันบ้างนะคะอย่างที่ขวัญตั้งไว้ให้ถามว่าเกี่ยวกับการทำ IF ใครอยากรู้ว่าเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยให้ทิ้งคำถามไว้ขวัญอาจจะไม่ได้ตอบทั้งหมดนะคะแต่ก็จะเลือกคำถามที่คิดว่าเอามาพูดรวมๆแล้วจะเป็นประโยชน์สำหรับคนฟังแล้วก็คำถามอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวขวัญจะเก็บเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปไล่ตอบกันอีกทีนึงเนาะก็สามารถไปติดตามได้ทั้งสองช่องทางเลยละกันเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะอันนี้ถามว่าถ้าทั้งวันไม่ได้ทาน carb แต่มาทานมื้อเย็นแทนได้ไหมคะตอนเย็นทานได้ไหมทานได้ค่ะแต่ว่าให้ทานในปริมาณที่น้อยลงกว่าตอนกลางวันหรือตอนเช้าหน่อยเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะให้เลือกทานตอนที่ร่างกายหลังจากนั้นแล้วจะมีการขยับเขยื้อนหรือไปเดินทำอะไรบ้างอย่ากินตอนเย็นเยอะเพราะว่าเวลาเรากินแล้วอ่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะไปนอนพอมันไปนอนร่างกายมันไม่ได้เอาไปใช้พอไม่ได้ใช้ปุ๊บมันจะเกิดการสะสมแล้วก็เป็นไขมันในร่างกายของเราเหมือนเดิมต่อมาค่ะบอกว่าอยากลองทำ IF ค่ะแต่เวลาที่ทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลาเลยมื้อเย็นบางทีก็ 2 ทุ่มกว่างั้นเอาอย่างนี้คำถามนี้นะคะจริงๆแล้ว IF ทำเมื่อไหร่ก็ได้ที่ร่างกายคิดว่าเราสะดวก คืออย่างส่วนตัวขวัญเป็นคนที่ตื่นเช้าเพราะว่าต้องไปออกกำลังกายขวัญก็จะอดอาหารตอนช่วงเช้าๆขนาดนั้นเลยเหรอนึกออกไหมมันจะไหวเหรอเพราะเราต้องไปออกกำลังกายอีกขวัญก็จะทานตอนเช้าแต่ถ้าไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยเป็นคนที่โอเคทาน2 ทุ่มทานช่วงเย็นเป็นคนที่ต้องมื้อเย็นกับเพื่อนกับที่บ้านกับอะไรลองขยับเวลาดูค่ะร่างกายของเราโอเคเขาอาจจะไม่รู้ว่าเช้าหรือว่าเย็นหรือว่ามืดแล้วแต่ถ้าเรากินแล้วเราไม่ได้ทำอะไรต่อมันก็เกิดเป็นสะสมได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองดู balance ให้ดีนะคะทำเวลาไหนก็ได้ IF เอาที่เราสะดวกแต่ก็ให้ดูว่าเหมาะสมพอจบนะคะ ต่อมาถ้าทำ8/16 ต้องกินกี่มื้อคะแล้วถ้ามีกินระหว่างมื้อจะกินจุกจิกถือว่าหลุดไหมคะถ้าทำ8/16 ก็เท่ากับว่าเราต้องกิน8ชั่วโมงและทำการ fasting 16 ชั่วโมงนั่นเองค่ะอันนี้มันเป็นพื้นฐานสากลเลยนะที่คนทำ8/16 16/8 เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบพื้นฐานมากๆอย่างส่วนตัวถ้าจะเริ่มกินใช่อาจจะเริ่มกินตอน10โมงหรือว่าลองตั้งกับตัวเองไปเลยว่าหลัง6โมงอาจจะไม่กินแล้วแต่สำหรับคนนี้นะคะที่เขาบอกว่ากลัวว่าเราอะแล้วจะมีกินระหว่าง ต้องกินกี่มื้อใช่ปะเราสามารถแบ่งเฉลี่ยได้เลยอาจจะ 2-3 ชั่วโมงกินทีก็ได้ กินจุกจิกถือว่าหลุดไหมจุกจิกคือถ้าหลังในช่วง fast อะถือว่าหลุดแต่ถ้าสมมติว่ากินจุกจิกระหว่างวันอะไม่หลุด แต่ก็ต้องดูเลยว่าจุกจิกแค่ไหนเนาะแต่ถ้าสมมติว่ามันจุกจิกจนเกินไปแล้วเรารู้สึกว่าฉันไม่ต้องกินก็ได้ไม่ได้จะเป็นขนาดนั้นก็อาหารเสริมเลยค่ะช่วยได้นะคะกินน้อยมากๆมานานทำไงดีคะให้น้ำหนักไม่เด้งเนี่ยมันคือการลดน้ำหนักแบบผิดๆการกินน้อยไม่ได้แปลว่าจะผอมและการกินเยอะก็ไม่ได้ทำให้เราอ้วนเสมอไปเพราะฉะนั้นแล้วการ balance อาหารสำคัญค่ะลองจัดลำดับการทานดูทำ IF ดูทำไม่ได้ก็หาตัวช่วยทำได้ก็ทำต่อไปทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันพยายามปรับให้เป็นไลฟ์สไตล์ของเราห้ามกินน้อยห้ามอดอาหารเด็ดขาดเพราะมันจะทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราพังพอระบบเผาผลาญของร่างกายของเราพังเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เราเกิดไขมันสะสมแล้วก็ เผาผลาญอาหารได้ไม่ดีเกิดเป็นไขมันแล้วก็เป็นพุงเป็นแขนนิ่มๆเป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่แย่กว่าเดิมอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่ากินน้อยให้เลือกทานปรับอะไรให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ตัวเองพอจบนะจ๊ะให้อีกหนึ่งคำถามละกันตอนที่หยุดทำ IF พี่ขวัญมีวิธีคุมน้ำหนักยังไงไม่ให้ดีดคะจริงๆแล้วไม่มีทางดีดอย่างแน่นอนเพราะว่าขวัญไม่ได้กินยาลดน้ำหนักหรือว่าไม่ได้ลดความอ้วนแบบผิดวิธีนะคะถ้าวันไหนที่ขวัญไม่ทำ IF หลุด IF ขวัญก็กินตามปกติของขวัญนี่แหละแต่ก็ขวัญจะไม่มีวันที่เป็น cheat day ขวัญจะเป็น cheat meal แทนก็คือมื้อนี้โอเคฉันจะกินบอนชอนฉันก็จะกินมื้อนี้ฉันจะกินชาบูฉันก็จะกินอะไรแบบนี้มากกว่าแต่น้ำหนักจะไม่เด้งแน่นอนเพราะว่าที่ผ่านมาเราคุมมาดีกระเพาะเราการหลุดแค่วันเดียวไม่ได้ทำให้อ้วน นึกออกปะคือหลุดแบบเยอะๆหลายๆวันมากกว่าที่มันทำให้เราเกิดไขมันสะสมแล้วเอาไปใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็คือการหยุดทำ IF ไม่ได้ทำให้อ้วนอย่างแน่นอนมันอยู่ที่ว่าหลังจากนั้นมากกว่าว่าพฤติกรรมของคุณลำไส้ของคุณจะทำงานยังไงแค่นี้เองจบนะจ๊ะนี่ก็เป็นหลักการทำ IF ง่ายๆที่ตัวขวัญเองคิดว่ามันประสบความสำเร็จที่สุดในเรื่องของการลดน้ำหนักเนาะจริงๆแล้วมันมีหลาย กระบวนการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการทำคีโตหรือการทำกิน low carb high fat ทำนั่นทำนี่แต่สิ่งอื่นใดและไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำคีโตทำ low carb การทำ IF คือสิ่งที่สามารถเข้าไป mix and match ได้กับทุกโปรแกรมการลดน้ำหนักเลยสิ่งอื่นใดอย่างที่บอกยาลดน้ำหนักมองข้ามไปได้เลยห้ามคิดจะทานถ้าคิดจะทานอยากผอมอยากสุขภาพดีอยากมีหุ่นที่ดีการเลือกทานอาหารเสริมจะดีกว่าเป็นไหนๆเลยค่ะแล้วหลังจากนี้ก็ขอให้มีสติในการเลือกทานมากยิ่งขึ้นมันก็จะช่วยในการฝึกนิสัยของเราไปได้แบบยาวๆเลยตอนนี้ขวัญก็ทำ IF มาแบบ 3-4 ปีแล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่โอเคตรงไหนเลยมีแต่ผลดีทั้งนั้นเลยนะคะก็ลองไปปรับใช้กันดูค่อยๆอยู่กับตัวเองเรียนรู้กับตัวเองดูกินเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่เลือกดูนะคะสุดท้ายแล้วคนที่ได้ไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่เพื่อนแต่คนที่ได้คือตัวเราเองมี mindset กับตัวเองค่อยๆเป็นค่อยๆไปรับรองเลยว่าสุขภาพดีหุ่นที่ดีทำได้ทุกคนอย่างแน่นอนขออย่างเดียวมีสติแล้วก็มีใจแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะวันนี้ก็เป็น เรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักที่อยากจะมาแชร์บอกต่อแล้วกันเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe ให้ขวัญด้วยจะได้มีทริคแล้วก็มีเทคนิคมาฝากทุกคนแบบนี้อีกนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ